คุณ Detox เลือดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เลือดเป็นของเหลวชนิดหนึ่งในร่างกาย ประกอบด้วยน้ำเลือด เกล็ดเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว ร่างกายของเรามีเลือดอยู่ประมาณ 5 ลิตร หรือคิดเทียบเท่ากับน้ำหนักตัว เท่ากับ7-8%ของน้ำหนักตัว เลือดมีความสำคัญกับร่างกายมาก ถ้าเลือดไม่ดี เส้นเลือดอุดตัน ไขมันในเส้นเลือดมาก ก็จะนำโรคร้ายมาสู่ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับเลือด โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ไมเกรน ความดัน รวมถึงฝ้า กระ ผิวพรรณที่เสื่อมโทรม และเราอาจจะต้องหมดเงินเป็นจำนวนมากในการรักษา หรือหากรักษาก็ใช่ว่าจะหายได้ 100% ฉะนั้นเราควรดูแลเลือดให้ดี เพราะหากเลือดดี สุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วย จะดีไหม ถ้าวันนี้มีนวัตกรรมอาหารเสริมชนิดหนึ่ง ที่สามารถ Detox เลือด ดูแลเลือดได้อย่างตรงจุดเพื่อให้ระบบการทำงานของร่างกายเราสมบูรณ์ ที่สำคัญออกฤทธิ์เห็นผลภายใน 5 นาที ขอย้ำว่าเพียงแค่ 5 นาที คุณจะรู้สึกถึงการทำงานของอาหารเสริมนี้ทันที เมื่อทานแล้วจะเกิดอาการแดงและร้อนตามร่างกาย นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายกำลังขับสารพิษออกมา และจุดที่มีสารพิษตกค้างนั้นอาจเกิดอาการคันเล็กน้อยได้ อาการต่างๆจะเกิดขึ้นแตกต่างกันเฉพาะบุคคล และจะหายไปภายใน 30 นาที พร้อมรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น อาหารเสริมที่กล่าวมานี้มีชื่อว่า โคเรียเพียว โคเรียเพียว เป็นนวัตกรรมอาหารเสริมระดับสากล ผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีใต้ มีการการันตีคุณภาพ โดยได้รับทั้ง KFDA GMP Samsung Insurance ผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาจากอเมริกา ประเทศไทย กัมพูชา และประเทศลาว รวมถึงได้รับการจดลิขสิทธิ์การค้าในประเทศไทย และลิขสิทธิ์การค้าในประเทศจีนอีกด้วย